กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Monโหด channel อีกเช่นเคย วันนี้จะมาแจกรหัสเกม Roblox นะครับ อันนี้ผมแจกให้เลยนะครับ ใครอยากได้ก็ต้องรีบนะครับ อันนี้อันนี้ครับรหัสนี้เลย นี่นะครับ อันนี้นะครับ ชื่อนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้รหัสที่ผมจะแจกนะ เจ็ด ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับ อืม ไม่ถูกต้องแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะ อ๋อจะไม่รู้ว่าใช่แบบ สามสี่ เจ็ดแปดเก้า อันนี้รหัสก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ไม่ถูกต้องเลย เดี๋ยวแป๊บนะผมไม่รู้มีอะไรผิดหรือเปล่าอ๋อพิมพ์ผิดครับรหัสชื่อนะ ขอขออภัยนะครับ โอเคครับ แล้วก็รหัสประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อกี้พิมพ์ผิดครับ อ่ะครับ เอ้าผม ผมไม่รู้ว่าใช่เปล่า เอ้าผมพิมพ์ผิดอีกแล้วครับ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่พิมพ์ผิดนะครับ โอเค ผมลืมนิดนึงครับ เพิ่งจะมาแจกอีกรอบนะ โอเคครับ ได้แล้วครับ อ่า รหัสนี้เลยนะครับ เมื่อกี้พิมพ์ผิดนะครับ ใครที่อยากได้ก็ สำหรับคนที่มีรหัสเล่นนะครับ แต่นี่ผมให้ทุกคน ใครมาก่อนได้นะครับ ถ้านั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้